โรงแรมแสงจันทร์อินตั้งอยู่ริมถนนสายรองในอำเภอเล็กๆ ที่ผู้คนมักใช้เป็นทางผ่านมากกว่าจุดหมายเสียงจักจั่นที่เกาะอยู่ตามต้นไม้รอบโรงแรมส่งเสียงขับกล่อมในยามเย็น พร้อมกับลมแผ่วเบาที่พัดให้ผ้าม่านสีซีดของล็อบบี้ไหวเอนเบา ฮ่าฮ่าแม้ตัวโรงแรมจะดูสะอาดและได้รับการดูแลอย่างดีแต่หากสังเกต ให้ดีจะเห็นว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ป้ายหมายเลขห้องที่ห้อยอยู่บนผนังมีร่องรอยการเปลี่ยนแปลงราวกับเคยถูกดึงออกแล้วติดกลับเข้าไปใหม่ หรือรีบร้อน โดยเฉพาะหมายเลข 6 ที่มักจะพลิกกลับหัวอยู่เสมอเหมือนมันไม่อยากเป็นเลขนั้นอีกแล้ว อัญชรีพนักงานรีเซพชันวัย 20 ปลายๆ นั่งประจำโต๊ะอย่างเงียบเชียบท่ามกลางล็อบบี้ว่างเปล่า เธอทำงานที่นี่มาเกือบปีและได้ยินเรื่องเล่าของห้องเบอร์ 6 มาก พอที่จะรู้ว่าควรหลีกเลี่ยงมันแค่ไหน เธอเคยถามเจ้าของโรงแรมว่าทำไมไม่ปิดห้องนั้นไปเสียแต่คำตอบที่ได้กลับมีแค่ มันมีเรื่องของมัน ถ้าปิดก็เหมือนยั่วให้มันแสดงตัวแรงขึ้น เย็นวันหนึ่งรถยนต์สีดำเก่าๆ จอดเทียบที่หน้าทางเข้าชายหนุ่ม ในเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำเงิน เข้มเดินลงมา พร้อมกระเป๋าเป้หนึ่งใบเขามีท่าทีเหนื่อยล้าราวกับเดินทางมาไกลสายตากวาดมองไปรอบๆก่อน จะเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์ ขอห้องพักหนึ่งคืนครับขอแบบถูกที่สุด เขาพูดเสียงนิ่งแต่ดูจริงใจ อัญชรีหันไปมองป้ายแสดงราคาห้องก่อนจะตอบ ตอนนี้ห้องเต็มเกือบหมดนะคะเหลือแค่ห้องเบอร์ 6 ชายหนุ่มพยักหน้า ได้ครับไม่เรื่องมาก อัญชรีชะงักเล็กน้อยมือที่กำลังจะหยิบกุญแจหยุดค้างไว้กลางอากาศ คุณแน่ใจนะคะห้องนี้ไม่มีคนเข้าพักมานานแล้วบางทีมันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ผมเคยนอนโรงแรมห่วยกว่านี้ มาเยอะครับแค่ขอมีเตียงก็พอแล้ว เขาตอบพร้อมรอยยิ้มมุมปากแบบคนที่ชินกับการเดินทางไกลและไม่มีอะไรทำให้กลัวง่าย ฮ่าฮ่าในใจของอัญชรีเหมือนมีเสียงบางอย่างบอกให้เธอปฏิเสธ แต่เธอก็ฝืนยื่นกุญแจให้ ห้องอยู่ชั้นสองทางเดินซ้ายมือสุดเลยค่ะมีอะไรเรียกที่ล็อบบี้ได้ตลอดนะคะ ชายหนุ่มเดินขึ้นไปตามทางบันไดเสียงเงียบสนิท เหลือเพียงอัญชรีที่ยังยืนมองตามเขาจนลับสายตาความรู้สึกคุ้นเคยแบบประหลาดเกิดขึ้นเธอเคยเห็นใครบางคนเดินไปตามทางนั้นมาก่อน แต่กลับไม่มีใครเดินลงมาเลย คืนนั้นล็อบบี้เงียบสนิทเช่นเคยแต่มีบางอย่างแตกต่างจากทุกคืนก่อน เสียงน้ำไหลจากท่อประปาของชั้นบนเริ่มดังขึ้นราวกับมีใครเปิดฝักบัวทิ้งไว้ อัญชรีแหงนหน้ามองเพดานด้วยความรู้สึกวูบวาบในอก เธอรู้ดีว่าไม่มีพนักงานคนใดขึ้นไปที่ชั้นสองในคืนนี้ และไม่มีแขกคนไหนเข้าพักในห้องเบอร์6มานานมากแล้ว จนกระทั่งคืนนี้ เธอหันกลับมานั่งบนเก้าอี้คีย์การ์ดของห้องเบอร์6ที่เธอยื่นให้ชายหนุ่มเมื่อตอนหัวค่ำยังอยู่บนโต๊ะหน้าเธอ กลางดึกของคืนเดียวกันหลังจากที่ชายหนุ่มเข้าพักในห้องเบอร์6เสียงน้ำที่ไหลไม่หยุดเริ่มดังขึ้น จากห้องนั้นอีกครั้งท่ามกลางความเงียบสงบที่ปกคลุมทั่วทั้งโรงแรมราวกับเสียงน้ำที่ไหลจากห้องน้ำในห้องเบอร์6เป็นสัญญาณที่ใครบางคนกำลังทำอะไรซ้ำๆอยู่ในนั้น อัญชรีนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ในล็อบบี้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแต่ความเงียบที่เกินไปทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวายใจสายตาของเธอหันไปมองทางบันไดขึ้นไปยังชั้นสองอย่างไม่รู้ตัว ทำไมมันเงียบขนาดนี้ อัญชรีพูดเบาๆกับตัวเองขณะที่เธอกำลังพยายามทำใจให้สงบ เสียงน้ำไหลหยุดไปแล้วแต่อัญชรีกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติในคืนนี้ โดยเฉพาะเสียงที่เธอได้ยินเมื่อสักครู่นี้มันไม่ใช่แค่เสียงน้ำไหลธรรมดาแต่เป็นเสียงที่เหมือนจะมีใครบางคนกำลังใช้ห้องน้ำที่ไม่มีใครเข้าไป อัญชรีตัดสินใจลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปที่ทางขึ้นไปชั้นสองด้วยจังหวะก้าวที่ระมัดระวังหัวใจของเธอกระตุกแรงขึ้นทุกย่างก้าวขณะที่เธอหันไปมองกุญแจห้องเบอร์6ที่ยังคงอยู่บนโต๊ะรีเซพชัน เธอเดินขึ้นไปชั้นสองจนถึงหน้าห้องเบอร์6รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงดูด ให้เธออยากเปิดประตูเข้าไปดูให้แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ในนั้นแต่ก่อนที่เธอจะได้แตะลูกบิดประตูเสียงน้ำที่ไหลออกจากห้องน้ำก็ดังขึ้นอีกครั้งราวกับเรียกร้องให้เธอเข้าไป ในที่สุดอัญชรีดันประตูเปิดออก บรรยากาศในห้องเบอร์6เย็นเฉียบและมืดมิดจนเกือบมองไม่เห็นอะไรเลยเธอกดเปิดไฟในห้องน้ำและเงยหน้าขึ้นไปเห็นฝักบัวที่น้ำไหลจากท่ออย่างไม่หยุดหย่อนแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำก็ตาม อัญชรีเดินเข้าไปใกล้ฝักบัวด้วยความสงสัยน้ำที่ไหลออกมาดูไม่ปกติน้ำเย็นยะเยือกจนทำให้ขนลุกแต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากกว่าคือ เธอเห็นรอยน้ำที่ถูกทิ้งไว้อยู่บนพื้นห้องน้ำรอยน้ำเหมือนกับว่าเพิ่งมีคนเดินผ่านไป เธอเพ่งมองที่พื้นห้องน้ำจนกระทั่งตาเธอเหลือบไปเห็นผ้าเช็ดตัวเปียกน้ำที่ถูกวางทิ้งไว้บนพื้นทันใดนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดก็ผุดขึ้นในใจของเธอมันไม่ใช่แค่การอาบน้ำที่ผิดปกติแต่มันเหมือนกับว่าห้องนี้กำลังมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รับการอธิบาย ใครใช้ห้องนี้เมื่อกี้กัน อัญชรีพูดพึมพำเสียงเบาพลางหยิบผ้าเช็ดตัวที่เปียกน้ำขึ้นมาดู เมื่อเธอลงไปยืนตรงกลางห้องน้ำรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจากรอบๆตัวห้องน้ำดูเหมือน จะมีบางสิ่งเคลื่อนไหวเล็กน้อยเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆแม้ในความมืด ในขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่นเงียบไปสักพักหัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้นราวกับว่าเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเบาๆที่คุ้นเคยแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเสียงอะไร จู่ๆเธอก็หันไปมองทางกระจกในห้องน้ำร่างสะท้อนของเธอ ในกระจกไม่ชัดเจน แต่ในจังหวะที่สายตาของเธอไปยังส่วนที่สะท้อน ในกระจกกลับเห็นร่างของผู้หญิงในชุดนอนสีขาวยืนอยู่ข้างหลังเธอ ร่างนั้นดูซีดเซียว ผมยาวปกปิดใบหน้า และกำลังจับอะไรบางอย่างในมือ พออัญชลีหันไปมองร่างนั้นก็หายไปทันที อัญชลีแทบไม่สามารถขยับตัวได้เธอยืนนิ่งอยู่ในห้องน้ำเสียงน้ำที่ไหลลงจากฝักบัวไม่หยุดยังคงดังอยู่ในหูทั้งๆที่เธอรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำแล้ว จิตใจของอัญชลีเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบใครคือผู้หญิงที่เธอเห็นในกระจก และทำไมถึงยังคงอาบน้ำในห้องนี้ทั้งๆที่ไม่มีชีวิตเหลืออยู่ เธอกลับออกจากห้องเบอร์ 6ได้อย่างยากลำบากขณะที่น้ำในห้องน้ำยังคงไหลลงอย่างไม่หยุดหย่อน รุ่งเช้าอัญชลีมาถึงที่ทำงานตามปกติ หลังจากคืนที่ยากจะลืมเลือน และที่ทำให้เธอยังคงรู้สึกไม่สงบเธอทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะภาพของผู้หญิงในชุดนอนสีขาวที่ปรากฏในกระจกห้องน้ำแต่เธอไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรหรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาในความมืด อัญชลีเดินไปที่เคาน์เตอร์รีเซพชันชายหนุ่มที่พักในห้องเบอร์ 6เมื่อคืนยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะในล็อบบี้กำลังใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเงียบเชียบ โดยไม่สนใจการเดินเข้ามาของอัญชลีเขากล่าวเสียงเรียบเมื่อเห็นเธอเข้าใกล้ เช้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับห้องดีมาก อัญชลียิ้มให้เขาเพียงเล็กน้อยแล้ว ถามออกไปด้วยความระมัดระวังคุณแน่ใจไหมคะว่าไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ชายหนุ่มมองเธอด้วยแววตาที่แสดงความงุนงงก่อนจะตอบกลับ มีอะไรแปลกหรือครับ อัญชลีไม่ตอบคำถามนั้นเธอรู้ดีว่า เขาคงไม่เห็นอะไรที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ เพราะเธอก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เธอสัมผัส มันเหมือนกับความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างอยู่ในห้องเบอร์ 6ที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ เธอหลบสายตาชายหนุ่มและเดินไปที่ห้องของเธอเองที่ตั้งอยู่หลังเคาน์เตอร์เพื่อหยิบสมุดบันทึก และคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กขึ้นมาเช็คงานที่ยังค้างอยู่แต่ท่ามกลางความเงียบสงบที่ปกคลุมโรงแรมในตอนเช้าอัญชลีกลับไม่สามารถหลีกเลี่ยงความคิดที่ว่า เรื่องนี้มันอาจจะไม่จบแค่ที่ห้องเบอร์ 6 เมื่อถึงเวลาเที่ยงอัญชลีตัดสินใจเดินไปที่ห้องเบอร์ 6 อีกครั้งเพื่อค้นหาคำตอบบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เธอไม่สามารถอธิบายได้แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถเปิดประตูห้องได้เพราะเธอไม่มีสิทธิ์ ในฐานะพนักงานที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม อัญชลีเดินไปที่ห้องเก็บของที่ห่างออกไปจากล็อบบี้เล็กน้อยตรงนั้นเป็นที่เก็บบันทึกการเข้าพักของแขกและข้อมูลต่างๆของโรงแรมเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับห้องเบอร์ 6 เธอเปิดลิ้นชักที่บันทึกข้อมูลการเข้าพักของแขกแต่ละห้องและหยิบสมุดบันทึกออกมาก่อน จะเริ่มค้นหาบันทึกเกี่ยวกับห้องเบอร์ 6 หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อพบข้อมูลบางอย่างที่ไม่คาดคิด ห้องเบอร์ 6 ไม่มีใครเคยพักมานานแล้ว อัญชรีพึมพำกับตัวเองขณะที่สายตาของเธอไปหยุดที่วันที่บันทึก ซึ่งแสดงว่าห้องเบอร์ 6 มีการจองครั้งสุดท้ายเมื่อเกือบ 5 ปีก่อน แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกตกใจมากที่สุดคือรายการของแขกที่เคยพักในห้องเบอร์ 6 โดยเฉพาะการบันทึกชื่อ และวันเวลาที่ปรากฏในเอกสาร เจ้าของชื่อคือ คุณมีนาวลุวัน วันที่เข้าพักเป็นวันที่ห่างหายไปนานตั้งแต่ปีนั้น อัญชรีพยายามขัดขวางความคิดที่ไม่ดีในหัวแต่จิตใจของเธอก็ไม่สามารถหักห้าม จากคำถามที่พล่านอยู่ในใจได้ คุณมีนาเป็นใคร และทำไมถึงจองห้องเบอร์ 6 ทั้งๆที่ห้องนี้ร้างไปนานแล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและค้นหาชื่อมีนาวลุวันจากอินเทอร์เน็ต และพบว่าเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีข่าว ในสมัยก่อนหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในห้องน้ำของโรงแรมเก่าแห่งหนึ่งในเมืองนี้เมื่อหลายปีมาแล้ว โดยรายละเอียดที่น่าสะพรึงคือเธอถูกพบในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เหมือนถูกลากไปตามพื้นห้องน้ำและมีรอยเลือดท่วมทั้งห้องน้ำ การค้นหานั้นทำให้เธอรู้สึกตัวแข็งทื่อทันใดนั้น เองหัวใจของอัญชรีก็เต้นแรงขึ้นราวกับเธอเพิ่งค้นพบความจริงที่น่าสยดสยอง ห้องเบอร์ 6 ไม่เคยทิ้งความทรงจำใดๆของหญิงสาวที่ตายไปแล้ว และสิ่งที่อัญชรีพบในห้องเมื่อคืนนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ภาพลวงตาแต่เป็นการเปิดประตูสู่ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในความมืดมาตลอดหลายปี อัญชรียืนนิ่งอยู่หน้าห้องเบอร์ 6 หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เหมือนจะทะลุออกมาจากอกเสียงฝีเท้าที่ดังมาใกล้ๆทำให้เธอแทบไม่สามารถหายใจได้ความรู้สึกประหลาดที่เกิดขึ้นในตัวเธอเมื่อเช้านี้ตอนนี้มันยังคงค้างคาอยู่ และมันยิ่งชัดเจนขึ้นมากเมื่อเธอได้รู้เรื่องราวของผู้หญิงที่เคยพักในห้องนี้ มีนาวลุวันชื่อนี้วงเวียนอยู่ในหัวเธออย่างไม่หยุดหย่อน ในขณะที่ความจริงบางอย่างเริ่มปรากฏออกมาพร้อมกับคำถามที่ยังค้างคาในใจของเธอ เธอตายไปแล้วจริงๆหรือบางอย่างในห้องนี้ยังคงตามหาคำตอบ เสียงฝีเท้าที่ดังเข้ามาจากทางเดินใกล้ๆยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังถูกจับจ้องจากบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เธอสัมผัสไม่ได้ในตอนแรกตอนนี้เริ่มทวีความรู้สึกหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเธอ เธอหันไปมองทางต้นเสียงและเห็นชายหนุ่มที่พักในห้องเบอร์ 6กำลังเดินตรงมาหาเธอด้วยท่าทางที่สงบเหมือนเช่นทุกวัน คุณอัญชรีเริ่มต้นพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ คุณเห็นอะไรไหมในห้องเบอร์ 6ชายหนุ่มทำท่าเหมือนไม่เข้าใจคำถาม และพยักหน้าช้าๆก่อนจะตอบว่า เห็นอะไรครับ อัญชรีหายใจเข้าลึกๆพยายามทำใจให้สงบแต่กลับรู้สึกว่าคำถามที่เธอถามเขากลับไม่อาจคลี่คลายความสงสัยที่เต็มไปในใจของเธอได้ ไม่มีอะไรครับฉันแค่คิดว่าห้องมันปกติ เขาตอบกลับด้วยท่าทางไม่ค่อยเต็มใจที่จะคุยมากนัก แต่ก่อนที่อัญชรีจะได้ตั้งคำถามอะไรเพิ่มเติมเสียงของการล็อกประตูห้องเบอร์ 6ก็ดังขึ้นราวกับมีบางสิ่ง กระแทกประตูจากข้างในอัญชรีสะดุ้งเล็กน้อยแล้วหันไปมองชายหนุ่มแต่เขาก็แค่ยืนเงียบ มันเป็นเสียงอะไรนะอัญชรีถาม ด้วยความสับสนและความวิตกกังวลในใจ ชายหนุ่มยิ้มจางๆแล้วบอกว่า เสียงประตูที่ไม่ได้ล็อกดีนะครับไม่ต้องห่วงหรอก แต่เสียงที่ได้ยินไม่เหมือนเสียงปกติของประตูที่หลุดล็อกจากการเปิดปิดอัญชรีรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติแต่ไม่สามารถหาคำอธิบายให้ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่เสียงประตู อัญชรีบอกกับตัวเองในใจ และเดินกลับไปที่ล็อบบี้แต่ความรู้สึกแปลกๆยังตามมาหลอกหลอนเธอ ในวันถัดไปอัญชรีไม่สามารถทนความสงสัยในใจได้เธอไม่สามารถแค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามคำอธิบาย ที่ไม่มีเหตุผลได้อีกต่อไปเธอตัดสินใจที่จะลอบเข้าห้องเบอร์ 6 ในเวลาที่ทุกคนไม่ได้อยู่ ห้องเบอร์ 6 ยังคงเหมือนเดิมเงียบสงัดจนสามารถได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองแต่เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องน้ำที่เคยไหลจากฝักบัวยังคงหยดลงมาอย่างช้าๆแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำแล้ว อัญชรีก้าวเข้าไปในห้องน้ำอย่างระมัดระวังพื้นห้องน้ำยังคงมีรอยน้ำซึ่งเธอได้เห็นเมื่อวานนี้แม้จะไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วก็ตาม เธอยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกและในขณะที่เธอเตรียมจะหันหลังกลับไปพื้นที่สะท้อน ในกระจกกลับเปลี่ยนไปในทันทีร่างของผู้หญิงในชุดนอนสีขาวปรากฏขึ้นในกระจก และในคราวนี้เธอเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นชัดเจน ใบหน้าของผู้หญิงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรอยน้ำตาหยดลงมาจากตาราวกับว่าผู้หญิงในกระจกกำลังร้องขออะไรบางอย่างจากเธอ อัญชรีหายใจไม่ออกยิ่งมองร่างในกระจกนั้นนานเท่าไรความรู้สึกประหลาดก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อสิ่งที่เธอเห็น ในกระจกไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนแต่เป็นสิ่งที่เหมือนจะมีชีวิต มีความรู้สึก มีคำขอร้อง ฉันไม่สามารถอยู่ในที่นี้ได้อีกแล้ว เสียงของผู้หญิงในกระจกเอ่ยขึ้นอย่างเบาๆแต่ชัดเจน อัญชรีแทบจะไม่กล้าเชื่อหูตัวเอง คุณเป็นใคร อัญชรีถามเสียงสั่น ร่างในกระจกยิ้มจางๆก่อนจะจางหายไปในทันที พร้อมกับเสียงน้ำที่หยดลงจากฝักบัว หลังจากเหตุการณ์ในห้องเบอร์ 6 อัญชรีไม่สามารถหยุดคิดถึงสิ่งที่เธอเห็น ในกระจกได้ทุกคืนความฝันของเธอเต็มไปด้วยภาพของผู้หญิงในชุดนอนสีขาวคนที่เธอไม่เคยรู้จักแต่กลับมีความรู้สึกผูกพันเหมือนกันทุกครั้งที่เธอเห็นใบหน้านั้นความรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เธอลองนึกถึงทำให้เธอตัดสินใจที่จะไปหาคำตอบให้กับเรื่องราวที่ยังคงทิ้งรอยแผลไว้ในจิตใจของเธอ ในวันถัดไปอัญชรีไม่รอให้เวลาเดินไปอย่างไร้จุดหมายเธอไปที่ห้องของผู้จัดการโรงแรมพร้อมกับคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจ คุณครับ อัญชรีเริ่มต้นผมอยากถามเรื่องห้องเบอร์ 6อีกสักครั้ง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติอยู่ในนั้น ผู้จัดการโรงแรมที่มักจะนิ่งเฉยตลอดเวลามองเธออย่างสงสัยก่อนจะค่อยๆพยักหน้ารับ คุณอยากรู้จริงๆหรือ อัญชรีรู้สึกเหมือนคำถามนั้นกำลังเปิดประตูให้เธอเดินเข้าไปในโลกที่ลึกกว่าที่เคยรู้จักความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวในใจแต่เธอก็ยังคงพูดออกไป ใช่ครับผมต้องการรู้ความลับที่อยู่ในห้องนั้น มันเป็นยังไงกันแน่ ผู้จัดการหันไปมองข้างๆแล้ว ถอนหายใจยาวก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้ว เดินไปที่ลิ้นชักข้างโต๊ะเขาหยิบสมุดบันทึกเก่าออกมาและเปิดมันให้เธอดู นี่คือบันทึกของโรงแรมนี้ เขาพูดเสียงต่ำ ห้องเบอร์ 6เคยมีเจ้าของห้องคนหนึ่งชื่อมีนาวลุวันเมื่อหลายปีก่อนเธอเคยมาพักที่นี่ก่อน จะหายไปอย่างลึกลับในคืนหนึ่ง หลังจากนั้นห้องนี้ก็ไม่เคยมีใครเข้าพักอีก หายไปอย่างลึกลับ อัญชรีถามเสียงแหลม ผู้จัดการพยักหน้า มีการสืบสวนเรื่องนี้หลายครั้งแต่ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจน เธอหายไปจากโรงแรมนี้ราวกับว่าหายไปในอากาศไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย แต่สิ่งที่ทำให้อัญชรีตกใจคือสิ่งที่ผู้จัดการพูดต่อไป ที่น่าสนใจคือเราพบร่างของเธอในห้องน้ำของห้องเบอร์ 6ซึ่งมีรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วทั้งห้อง น้ำจากฝักบัวยังคงไหลอยู่เหมือนกับว่าเธอกำลังอาบน้ำแต่ไม่พบร่างของเธออีกต่อไป แล้วคุณคิดว่าเธอตายจริงๆหรือ อัญชรีถามคำถามที่เธอไม่กล้าถามมานาน ผู้จัดการมองไปที่อัญชรีด้วยแววตาอึมครึม เราไม่เคยพบศพของเธอจริงๆ มีแค่รอยเลือดและสิ่งที่ทิ้งไว้ให้เราเงียบงันแต่เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์ 6ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยหยุด อัญชรีรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยเงามืดทุกคำพูดของผู้จัดการเหมือนจะทำให้ความสงสัยในใจของเธอทวีความรุนแรงขึ้นทุกๆสิ่งที่เธอได้ยิน ทำให้ความกลัวฝังรากลึกขึ้นในใจแต่เธอก็ยังคงไม่ยอมถอย ทำไมคุณไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ อัญชรีถาม ผู้จัดการถอนหายใจยาวอีกครั้งก่อนจะตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบา เราเคยบอกตำรวจและพยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่มีใครสนใจเมื่อเวลาผ่านไปคนก็ลืมมันไปแต่ห้องเบอร์ 6ไม่เคยลืมเรื่องราวเหล่านั้นทุกๆคืนมันยังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในนั้น อัญชรีหันมองที่หน้าประตูห้องเบอร์ 6ความรู้สึกขนลุกวิ่งทั่วร่างของเธออย่างไม่อาจควบคุมได้ทุกอย่างในโรงแรมนี้เริ่มดูแปลกไปอย่างที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน ในค่ำคืนหนึ่งอัญชรีตัดสินใจที่จะกลับไปที่ห้องเบอร์ 6อีกครั้งเธอเตรียมตัวด้วยความมั่นใจ และอาจจะเป็นความกล้าอย่างไม่มีเหตุผลเธอขอให้ผู้จัดการช่วยเปิดห้องให้ก่อนที่จะยืนอยู่หน้าประตูห้องเบอร์ 6ซึ่งยังคงดูเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเปิดประตูเข้าไปและทันทีที่ก้าวเข้าไปความเย็นชืดในห้องทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง เธอหันไปมองรอบๆห้องมันเหมือนเดิมทุกอย่าง จนถึงตอนนี้แต่ความรู้สึกในใจของเธอรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้คืออะไรบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ ทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่ อัญชรีถามเบาๆด้วยเสียงที่สั่น และในคืนนั้นทุกอย่างที่เคยสงบเงียบกลับกลายเป็นเสียงที่กระหึ่มขึ้นภายในห้องเบอร์ 6เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้น จากทุกทิศทางเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ เสียงสะท้อนจากกระจกเต็มไปด้วยคำตอบที่อัญชรีต้องเผชิญ ฉันไม่สามารถไปไหนได้ และตอนนี้เธอจะต้องรู้จักกับฉัน